สวัสดีครับ ตอนนี้ก็น่าจะเล่นได้แล้วแหละ เดี๋ยวสู้บอสแล้ว มิติใหม่ ไม่มีใครแนะมาเลย เอาอาวุธอะไรดี อย่าพึ่งแล้วกัน น่าจะสู้ได้อยู่มั้ง น่าจะผ่านอยู่นะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อย เหมือนกับตอนนี้แม่งหน้าจอค้างละโหลดช้าเกิน เอ้ย เอ้ย <laughs> โอเค ตรงนี้นะ นี่ จุดใหม่ล่าสุด จะไหวหรือเปล่า ไหว ไหว ไหวก็ลุยเลย แน่นอนเป็นโหมดยากสุดนะครับ ต้องเป็นโหมดยากสุดแล้ว โอ้ ถือว่ากว้างขวางดีนะ อัศวินมาใคร เลเวล 56 <laughs> โคตรตึง เอ็ดเค โคตรตึงครับพี่น้อง ดาบผ่าใหญ่ด้วย โอ้ย โอ้ย โคตรตึงครับ เอาลูกน้องมันก่อนไหมอ่ะ เอ้ย เอาหมอนี่ก่อน อู้ อู้ โหดมาก โหดมาก อุ้ย มันเพิ่มเลือดได้ด้วย เอ้ย ไม่ใช่เพิ่มเลือดดิ มาคนละตัวกัน พอ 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 โอ้ เกือบตายเหี้ย โคตรตึงเลยครับ พี่น้อง <laughs> โคตรตึงเลย โคตรตึงเลยครับ โคตรตึง ก็ไม่ยอมแพ้หรอกเนาะ มาเลยค่ะ ต้องระวัง ต้องระวัง ต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆ บอลยิงกี้ เฮ้ย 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 จะเปลี่ยนตัวก็ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนตัว โอ้อันนี้ก็ยิงไม่หยุดเลย ยิงรัวๆเลยเว้ย ยิงอย่างเดียว ไอตัวนี้มันยังไม่ตายเอานะ จริงจังหน่อย มันวิ่งหนีอ่ะ ตายแล้วตัวนึง เอ้ยโดดยิงมีโดดยิงด้วยนั่นแน่นั่นแน่ ลูกเล่นเยอะนะมึงไอ้สัส มันยิงรวบยิงรวบ โอ้ยกูรับให้ทุกดอกเลย เติมเลือด โอ้ ว่ามันอึดกันแล้วไหมเนี่ย มันเก่งหรือเปล่า แข็งแกร่งเกินไปหรือเปล่าเพื่อนรัก ขังมันไว้ดิอย่าให้มันหนี กูรำคาญตรงมันหนีแหละ ไอ้เหี้ยมันตีลังกาออกจากวงได้ เฮ้ย มันตีลังกาออกจากวงได้ด้วย โคตรเกรียน โคตรโกงไอ้สัส ไอ้เหี้ยนี่ กวนส้นตีนมากเลย ธนูเราไม่เหมือนของมันเว้ยไม่แรงเท่าไหร่ กูเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องเอาอาวุธใหม่ โอ้ตายพอดีเดี๋ยวไอ้เหี้ยรำคาญ เอาฝึกมาด้านนี้ไอเวน เจอกับไอ้พวกนี้อีกแล้วโอ้ย น่ารำคาญพระจริง ยังไงก็ต้องใส่กับไอ้ตัวนี้ก่อน มานี่ไซคอก เอาชิบหายกูโดนพัฒนาการ ไอ้เหี้ย เสียเวลาเลย โอ้ยใช้เวลานานเลยอย่างงี้ ตีไม่เข้าเลย เหี้ย ไซคอก อุ้ย มิโนทอร์ กอนเกนจิไลโต
Watch yourself. You stay right.
โอ้ยเล่นยากเกินบางที ตึงเกินตึงเกิน มันเอาแล้ว มันใช้คาเมเนียแล้ว เอามา เย็ดแม่
Commencing operation.
หนีเร็ว สวย โอ้โห โอ้ยโดนลากหนีเวนเอ้ย เอาดีวะ เอามาเลย กูได้ทั้งวันอยู่แล้วเพื่อน เอ้ยกูตายกูตาย เอ้ยเกือบตายเหี้ย นี่ใส่แม่มายั้งเลยกู
Commencing operation.
อุ๊ยมันยิงมา เอาไปกิน พี่มหาบอลเกงกี้ เข้ามานายเฟ เข้าไปแล้ว บอลเกงกี้แล้วเข้า บาเลีย เกือบตาย แย่แล้ว หนีก่อนหนีก่อน เออใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ครับ พอดีอยู่ โอเคอยู่ บอลเกงกี้ลิซิล โอ้ยโดนโดนโดนกูโดนกูโดน เติมเลือด
Watch yourself. You stay right.
อุ้ย อุ้ย โอ้ยมันก็เอาจริงเอาจังเกินในแบบนี้ <laughs> เล่นกูไม่ยั้งเลย ไม่ยั้งมือเลยนะมึง เผลอไม่ได้เลย กูทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
You stay right there.
รอให้มันกระทืบอยู่เนี่ย
Witness
อันเตียนมา
power. Playtime's over.
บอลเกงกี้ ลูกไฟ อะไรกัน เออล่ะ
Get back. I'll take over.
มันมาแล้ว ลูกบอล
This is the end for you.
อย่างน้อยเอาตัวหนึ่งตายก่อน อีนี่ต้องตายก่อน เดี๋ยวเอา สวย
Dodge this.
ไอสัตว์เอ้ย น่ารำคาญจริงมึงเนี่ย
Watch yourself. You stay right there.
ออกไปแล้ว โอ้ เกือบตาย <laughs> โคตรแรง เหี้ยแรงเกิน ปล่อยโคตรแรง เย็ดแม่ ปล่อยโคตรแรงครับ
Burn to the ground.
อภิมหาบอลเกงกี้
Dodge this.
นี่ไง
Commencing operation.
นี่ โอ้เหี้ย โคตรโหด เย็ดเข้ ไอหมอนี่
Take over.
บอสใหญ่ของซีซั่น บอสใหญ่ของภาคนี้ เข้ามาเลย ข้านี่แหละคือผู้ต่อสู้ของเจ้า ไม่เลวนี่ ใช้ได้นะ ใช้ได้นี่นะน้องชาย
Get back. I'll take over.
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
Commencing operation. I'll take over.
เฮ้ยบอลกิงกี้เฮ้ยหลบเร็ว โอ้ยหลบทัน เดี๋ยวมึง เฮ้ยจะทำยังไงอ่ะ พี่ไหวแล้ว
I'll take over.
เฮ้ย
I not
เฮ้ย เอาแล้วมันต้องทำยังไงอ่ะ เอา อ้าว เดี๋ยวผมต้องทำอาวุธใหม่แล้วล่ะ เดี๋ยวขอไปแก้มือก่อนนะครับ เดี๋ยวฟาร์มมาก่อน คราวหน้าได้ผ่านนั่นแหละ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ